ต่อไปน้องใบตองขอพาทุกคนมากันแถวสายไหม ที่นี่เนี่ยมีร้านขาหมูทีเด็ดสูตรยูนนาน ตุ๋นหม้อยักษ์ใช้เวลานานกว่า 6 ชั่วโมง จะเป็นร้านไหนตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ใบตองพามาอยู่แถวถนนเฉลิมพงษ์ย่านสายไหมนะคะเขาบอกว่าตรงนี้มีร้านข้าวขาหมูเจ้าดังในตำนานเป็นสูตรยูนนานที่เด็ดของเขาก็คือใช้เครื่องเทศทั้งหมด20 ชนิดในการตุ๋นขาหมูปรุงเสิร์ฟแบบภัตตาคารเลยทุกคนวันนี้จะพามาเปิดเคล็ดลับของเศรษฐีป้ายแดงขายข้าวขาหมูยังไงให้รวยกับร้านนี้เลยค่ะละลายลิ้น
มาแล้วครับละลายลิ้น ร้านเด็ดยืนหนึ่งย่านสายไหมที่เปิดมากว่า 3 ปี ใครที่ผ่านไปผ่านมาย่านนี้ก็จะเห็นหน้าร้านโดดเด่นติดริมถนน โดยที่ร้านละลายลิ้นมีเมนูให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นขาหมูข้าวมันไก่หมูแดงราดหน้า และเมนูตามสั่งอีกมากมาย แต่ขายในราคาหลักสิบคัดสรรวัตถุดิบชั้นดี เพราะทางร้านต่อยอดจากการเป็นตัวแทนจำหน่ายเนื้อสัตว์ จนเชี่ยวชาญ ปรุงรสอย่างพิถีพิถัน จนกลายเป็นร้านขวัญใจของคนในละแวกนี้ไปแล้วล่ะครับ เอาเป็นว่าเราไปเปิดเคล็ดลับกับเจ้าของร้านละลายลิ้นกันเลยครับ
ตอนนี้อยู่กับน้องออยแล้วนะคะสวัสดีค่ะน้องออยเป็นทายาทรุ่นที่เท่าไหร่2 3 2ลูกของคุณพ่อเจ้าของร้านตอนนี้น้องออยก็มาดูแลกิจการเองใช่ไหมคะพี่ต้องอยากรู้ว่าที่มาของคำว่าละลายลิ้นน่ะมันคืออะไร
ค่ะสวัสดีค่ะ ที่สองค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ทั้งข้าวมันไก่ละลายลิ้นและข้าวขาหมูละลายเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ตุ๋นจนนิ่มแล้วก็ละลายเหมือนละลายในปาก
จริงๆที่ร้านละลายลิ้นเนี่ยไม่ได้จะละลายแต่ข้าวขาหมูถูกปะ
ค่ะ
มันมีหลายเมนูด้วยเมื่อกี้แอบเดินเข้ามาข้างหลังนี่คือ
มี ข้าวมันไก่ค่ะ
มีข้าวมันไก่
ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมู
คากิน้ำแดงค่ะ
คากิน้ำแดง
ค่ะ
ขออนุญาตดูหน่อยว่า
ได้
ในโซนหน้าร้านตรงครัวเนี่ยนะมีอะไรบ้างอันนี้คืออะไรคะเชฟ
ขาหมูครับผม
อันนี้ขาหมูแล้วทำไมปกติขาหมูมันอยู่ในหม้อตุ๋นอันนี้มันอยู่ในซึ้งอะคะ
จะได้อุ่นไว้ตลอดนะครับ
โอ้คากิก็ต้องแรปไว้อย่างนี้เหรอคะ
คากิ คากิ ครับผมจะได้นุ่มเพิ่ม
ให้มันมีความนุ่มเพิ่มเติมเนาะหลังจากที่เราแรปเอาไว้คือน้องออยพี่ต้องอยากทราบว่าทำไมที่ร้านเราถึงเลือกใช้แบบวัตถุดิบอย่างดีอย่างนี้
ใช่ครับ
พอดีคุณพ่อเปิดร้านขายเนื้อสัตว์จำหน่ายเนื้อสุกรมาก่อนค่ะ
อ๋อ
ก็เลยมีความรู้เรื่องเนื้อสัตว์
ค่ะ แล้วความพิเศษของขาหมูเราเนี้ยจะใช้เวลาตุ๋นนานแค่ไหน
ค่ะตุ๋น6 ชั่วโมงค่ะแล้วก็ใช้เครื่องเทศประมาณ20ชนิด
6 ชั่วโมง ขอดูได้ไหมว่าข้าวขาหมูแบบจาน60 บาทอย่างเงี้ยจะออกมาน่าทานขนาดไหนนะคะคือน้องออยบอกแล้วว่าเป็นสูตรยูนนานถูกไหม
ค่ะ
แล้วอย่างขาหมูขาหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเราใช้ได้เยอะแค่ไหนอะเชฟ
10 จานครับ
และอย่างข้าวอย่างเงี้ยที่ร้านเราหุงวันหนึ่งกี่หม้อคะ
หุงหม้อใหญ่ประมาณ3หม้อข้าวประมาณ10โล
ครับ
และขาหมูใช้เยอะแค่ไหนคะต่อวัน
ประมาณ40โลต่อวัน
เสร็จแล้วอันนี้คือ60 บาท ที่ใบตองมาถึงร้านขออนุญาตให้ทางเชฟช่วยเปิดสูตรการทำขาหมูของทางร้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ครับผมได้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองทำขาหมูกันค่ะทุกคน
ได้เวลาตามไปเปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับตุ๋นขาหมูละลายลิ้นด้วยเครื่องเทศ 20 ชนิดนาน 6 ชั่วโมงแต่จะมีเคล็ดลับเทคนิคอะไรบ้างนั้นเราขออุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
เริ่มขายครั้งแรก
ไม่ค่อยมีคนรู้จักค่ะขาดทุน เพราะว่าคุณพ่ออาจจะอ่อนเรื่องการตลาดอยู่อะค่ะ
เศรษฐีป้ายแดง
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เราอยู่กันที่ร้านละลายลิ้นร้านข้าวขาหมูเจ้าเด็ดย่านสายไหมต่อไปก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะพาไปเปิดเคล็ดลับตุ๋นขาหมูละลายลิ้นที่ขึ้นชื่อของทางร้านขั้นตอนจะมีอะไรบ้างตามไปชมกันเลยครับ
จะพามาเปิดสูตรขาหมูของที่นี่อันนี้ขาหมูเราผ่านการทำอะไรมาแล้วบ้างคะเชฟ
นี่ล้างเกลือแล้วก็ล้างแป้งครับแป้งมันจะช่วยให้ล้างพวกเมือกอะไรพวกนี้ครับ
ล้างคาวล้างเมือกอะไรอย่างเงี้ยออก
ครับล้างคาว ทำความสะอาดทำพวกขนที่แบบมันติดมานะครับทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ไปทอดทอดให้มันเหลืองประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะโอเคพอเราทอดเสร็จแล้วก็จะมาสู่ขั้นตอนในการตุ๋นและ
ครับผม
ก่อนที่จะตุ๋นเราต้องทำอะไรคะ
เอาห่อผ้าครับเอาเครื่องปรุงห่อผ้านะครับ
เอาขิงข่าใส่ลงไป
ขิงข่าใส่ลงไป
อันนี้
พวกก๋วยกั๊ก
โป๊ยกั๊กแล้วก็พวกอบเชยนะคะ
อบเชย
สามเกลอรวมญาติลงไปค่ะตัวที่จะห่อก็คือมีแค่นี้ อันนี้เราใช้แบบขาหมูในหม้อประมาณกี่กิโลคะเชฟ
40 โลครับ
40 โลนะ
ครับ
ก็ใส่ลงไปในหม้อเลยเนาะ
วางเลยครับผมเสร็จแล้วก็น้ำเติมครับน้ำนี่ก็1 ถัง
หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสได้เลยไหมคะ
จากนั้นเราปรุงรสได้เลยครับเริ่มน้ำมันหอยนะครับ
เริ่มจากน้ำมันหอยโอเค
แม็กกี้
แม็กกี้แล้วก็
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลทรายแดงแล้วก็ต่อด้วยน้ำตาลโตนดการใส่น้ำตาลหลายชนิดมันช่วยยังไงคะเชฟ
มันจะไม่เค็มจัดนะครับเวลาเราปรุงเพิ่ม
แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ
ตามด้วยตัวนี้ ผงปรุงรสนะครับ
โอเค
แค่นี้เสร็จปิดฝาตุ๋น6 ชั่วโมงครับ
หลังจากที่ตุ๋นไป6 ชั่วโมงเราก็จะเริ่ม
ใส่ผงช็อกโกแลตนะครับ
ผงช็อกโกแลตอันนี้ลงไปใส่เพื่ออะไรคะเชฟ
ใส่เพื่อความหอมของขาหมูครับ
อ๋ออันนี้เป็นผงช็อกโกแลตนะทุกคน
เราเห็นเทคนิคการทำขาหมูกันไปแล้วต่อไปก็มาเปิดอีกหนึ่งเมนูเด็ดนั่นก็คือขาหมูซุปเปอร์แซ่บ วิธีทำและสูตรเด็ดจะเป็นยังไงนั้นตามไปชมกันต่อเลยครับ
โอเคเริ่มเลยค่ะนี่
เขาจะเน้นเนื้อเลยครับ
ค่ะ โหยเปื่อยมากทุกคนดูดิ
เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา
ปรุงรสเนาะ น้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวพริกนะคะก็อันนี้ก็คือ
มะนาว พริก ครับนี่ผักชีใบเลื่อยครับผักชีอย่าง
ผักชีใบเลื่อยผักชีฝรั่ง
ครับ
น้ำซุปก็คืออุ่นเอาไว้นะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะขาหมูซุปเปอร์แซ่บค่ะทะเดน
ครับ
เรียบร้อยแล้วถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าเราไปรอชิมกันดีกว่าทุกคนไปชิมกันค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับเมนูเด็ดของที่ร้านละลายลิ้นจัดกันมาแบบเต็มโต๊ะว่าแต่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามน้องใบตองไปชิมพร้อมกันเลยครับ
มาแล้วค่ะทุกคนจัดเต็มเลยนะคะเต็มโต๊ะแบบนี้เมนูน่าสนใจมากเดี๋ยวแนะนำกันก่อนสำหรับเมนูข้าวขาหมูเริ่มต้นที่60 บาทจานแบบนี้เลยนะคะ มันมีความนุ่มไม่เหนียวเคี้ยวง่ายกลิ่นไม่ได้ฉุนเครื่องเทศนะมันมีความหอมละมุนไม่หวานนำด้วยอันนี้อร่อยหรือว่าใครที่เป็นสายคากิอยากจะทานคากิน้ำแดง90 บาท อร่อยมันมีความหอมนุ่มคือเหมือนไปกินอาหารแบบภัตตาคารเลยอ่ะจานเนี้ยหรือสายข้าวมันไก่อันนี้จะเป็นข้าวมันไก่ขั้นเทพ80 บาทค่ะ ไก่นุ่ม ตับนุ่มเนียนดีมากมันมีความเด้งๆของไก่ส่วนอันนี้ค่ะขาหมูซุปเปอร์แซ่บนะคะ95 บาทแต่เนื้อแน่นๆเน้นๆเลย ต้มเล้งอ่ะหอมๆนุ่มๆทานง่ายเปื่อยละลายสายแซ่บต้องมาส่วนนี่ ราดหน้าก็มีนะจ๊ะราดหน้าชิ้นโบแดง60 บาทนะคะ อาหารเมนูเขาเยอะมากเลยอ่ะ ยังชิมไม่หมดเลยแล้วก็อันนี้เป็นหมูทอดวัวตายควายล้ม65 บาทนะคะ หมูทอดอร่อยสั่งเป็นกับข้าวก็ได้ทำเป็นกับแกล้มอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
อิ่มอร่อยกับหลากหลายเมนูของที่ร้านละลายลิ้นกันไปแล้วต่อไปก็ได้เวลามาพูดคุยถึงเส้นทางของร้านที่กว่าจะประสบความสำเร็จเหมือนทุกวันนี้ก็เคยยอมควักทุนเกือบแสนเปิดให้ลูกค้ากินฟรีเกิดอะไรขึ้นไปฟังเรื่องราวนี้กันครับ
ก่อนที่จะมาเปิดร้านข้าวขาหมูอ่ะเคยเปิดร้านอาหารอื่นมาก่อนไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลยใช่ไหมแต่มี
ใช่
plan
ร้านซีฟู้ดค่ะ
อยากทำเป็นร้านซีฟู้ด
ค่ะ
แล้วทำไมโครงการร้านอาหารซีฟู้ดถึงถูกพับไปไม่ได้เปิดอะคะ
ความพร้อมของคุณพ่ออาจจะยังไม่พร้อมค่ะเพราะว่ามี หลายอย่างที่ต้องทำแล้วก็ขาหมูเป็นสิ่งที่เคยทำมาแล้วแล้วก็จะเริ่มได้เลยค่ะ
ค่ะ งั้นเปลี่ยนเลยเหรอคะ
ค่ะ
จากร้านที่จะเป็นซีฟู้ดที่มีตู้มารอแล้วเนี่ยนะ
ใช่
เปลี่ยนเลยเป็น
ค่ะ ข้าวขาหมูค่ะ
เริ่มขายครั้งแรกเป็นยังไงบ้างมีคนรู้จักไหมมีลูกค้าไหม
ก็ตอนแรกเลยนะคะไม่ค่อยมีคนรู้จักค่ะ
ไม่มีคนเลยใช่ไหมเห็นว่า
ใช่ค่ะอาจจะน้อยมากด้านเพราะว่าคุณพ่ออาจจะอ่อนเรื่องการตลาดอยู่อะค่ะ
พอเปิดร้านมามันไม่มีลูกค้าแล้วทำยังไง
เริ่มแรกเลยนะคะให้เด็กไปเรียกลูกค้านั่งหน้าเลยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ เรียกยังไงอะตอนนั้นอะ
ก็มีอาจจะมีป้ายใหญ่ๆเลยค่ะ
อ๋อทำป้าย
ลูกค้าเข้ามาทานก็จะมีเช็คอินหรือว่ารีวิวค่ะก็จะเปิดการมองเห็นให้ลูกค้าท่านต่อไป
อ๋ออันนี้เป็นความคิดของใครคุณพ่อหรือน้องออยตอนนั้นมันเข้าเนื้อไปเยอะไหมขาดทุนไปเยอะไหม
ของคุณพ่อค่ะ เยอะค่ะ น่าจะเป็นแสนนะคะ
หลักแสนเป็นระยะเวลานานไหมคะ
ค่ะ ช่วงจัดโปรโมชั่นนี่ก็จะขาดทุนเยอะเป็นพิเศษค่ะ
งานเริ่มแรกง่ายๆก็คือให้ฟรีให้ทานฟรี
ค่ะ
ทำไปแบบนั้นอะลูกค้าเริ่มมาเยอะขึ้นไหมคนเริ่มรู้จักไหม
เริ่มรู้จักและเริ่มมาเยอะขึ้นค่ะ
อะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ลูกค้ารู้จักร้านเรา
หนูคิดว่าเพราะว่าเรารับ feedback จากลูกค้าทุกคนค่ะแล้วก็
อ๋อ
ปรับปรุง
ค่ะ
ถ้าคิดลูกค้าบอกว่าตรงไหนไม่ดีหนูก็จะรับ feedback มาปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ
แล้วตอนที่เปิดร้านน่ะตอนแรกมีข้าวขาหมูอย่างเดียวเลยไหมคะ
ข้าวขาหมูอย่างเดียวค่ะ
ตอนแรกที่เปิดมาเนาะมีขาหมูอย่างเดียวเลย แล้วเมนูต่างๆมันเริ่มเพิ่มมาตอนไหน
คุณพ่อเขาสนใจด้านอาหารค่ะเขาก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมคุยกับเชฟก็พัฒนาสูตรอาหารที่เขาสนใจมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นหมูกรอบ
ค่ะ ค่ะ
ข้าวมันไก่
ก็เลยเพิ่ม
ค่ะ
พัฒนาทีนี้น้องออยเองเนี่ยก็เป็นความหวังของคุณพ่อแหละเพราะว่าตอนนี้เรียกว่ามาดูแลร้านเต็มที่ไหมคะ
ค่ะเต็มที่เลยค่ะ
เต็มที่เลยเราดูอะไรบ้างภายในร้านนี้
เริ่มแรกเข้ามานะคะก็จะดูแลบัญชีเริ่มจากการเก็บวัตถุดิบสต็อกของค่ะแล้วก็พนักงาน
ค่ะ ซึ่งมันก็เป็นงานใหญ่เนาะ
ค่ะ
เพราะเราน้องออยดูคนเดียวไหม
ช่วงแรกก็จะมีคุณพ่อคอยประคองค่ะ
อ๋อคุณพ่อจะคอยบอกสอนงานไปเรื่อยๆใช่ไหมตอนนี้คุณพ่อวางแล้วไม่มาละ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เราดูแลมากี่ปีแล้วคะร้านนี้
เดี๋ยวหนูเพิ่งเริ่มมาดูแลเกือบปีค่ะ
เกือบปีแล้วมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นในร้านบ้างไหมหลังจากที่เราเข้ามาดูแล้วเรารู้สึกว่าโหมันเป็นปัญหาหลัก
ค่ะ ควบคุมคุณภาพให้คงที่ค่ะทำอาหารจำนวนใหญ่มากๆก็ส่งผลว่ารสชาติจะเปลี่ยนพัฒนาพนักงานให้ดีขึ้นการบริการด้านอาหาร
ใหญ่ ค่ะ ค่ะ น้องออยจบทางด้านไหนมา
จบบัญชีค่ะ
จบบัญชีโดยตรงเลยใช่ไหมไปเรียนจบมาจากที่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะนิวซีแลนด์นะคะ
จบต่างประเทศมาเลยตอนนี้มีการวางแผนจะขยายสาขาไหมคะ
มีค่ะเปิดสาขาอีกสาขาหนึ่งเป็นสาขาคลองหนึ่งค่ะรังสิต
อ๋ออีกหนึ่งสาขา
ค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวมารอดูกันว่าสาขาต่อๆไปในการวางแผนธุรกิจครอบครัวแล้วกันเนาะของน้องออยเนี่ยจะเดินทางไปในทิศทางไหนนะคะน้องออยคิดว่าอะไรที่เป็นเคล็ดลับความสำเร็จสำหรับการทำธุรกิจร้านอาหาร
ควบคุมมาตรฐานและมีวินัยค่ะ
เรื่องมาตรฐานความสะอาดรสชาติทุกอย่างมันก็ต้องคงที่อยู่ฝากร้านหน่อยละกันค่ะ
ฝากร้านละลายลิ้นด้วยนะคะมี2สาขาค่ะมีสาขาสายไหมและสาขาคลองหนึ่งลุมพินีค่ะเปิดทุกวัน 9:30 ถึง 2 ทุ่มค่ะ
โอเคแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะวันนี้ขอบคุณน้องออยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็น ข้าวมันไก่ไม่มีน้ำจิ้ม อีกแล้ว น้ำจิ้มชั้นอันเดิมก็ได้ เอ็นดึงดั่งเลยจ้ากระดูกกัดดังกวบเลยนะเห็นอย่างนี้นึกว่าเอ็น